พี่ต้องไปอ่างอ่างสวรรค์ อ่างสวรรค์เออต้องไปอ่างสวรรค์ อุ้ยข้างหน้าสวยมากเลยอ่ะ ดูสิเธอ ข้างหน้าคือสวยทุกคน โอ้มีร้านกินนี่ดูน้ำโอ้โห โอ้เห็นไหมโอ้ยข้างหน้าโอ้ จริงป่ะเออ อ๋อ อะไรเชื่อเลยอ่ะ จ้าโอ้จ้า โอเค ไป เราถึงอ่างสวรรค์แล้วพี่ก็บอกโอ้แต่มันก็ไกลจริงนะเห็นไหมเธอ มันเป็นอะไรที่แบบว่าไกลอ่ะ
แต่ถ้าอยู่นี่ก็คือพี่เขาบอกไปเที่ยวบุรกุลสามได้อย่างเดียว
อ๋อ
มันใกล้บุรกุลสาม
ก็เหมือนคนต้องการแบบ
อย่างเงี้ยเขาไม่ส่ง
ธรรมชาตินิดนึงเออใช่
แต่แต่พี่เขาบอกถ้ามาหน้าร้อนเนี่ยเขาก็จะมาแคมปิ้งกันด้วยนะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย
เนี่ย อ๋อน้ำดูเหมือนไม่ไม่หมุนเวียนเนาะด้านซ้ายอ่ะ
เหมือนเขาขุดที่ว่าเขาขุดมาทำเป็นสระมากกว่า
เออ
อ๋อตรงนี้ไงที่เขามาพักกันอ่ะ
เออ ใช่
ตรงนี้จะได้วิวทุ่งนาส่วนด้านนี้จะเป็นวิวแบบลำธาร
อ๋อ อ๋อนี่ไงทุกคนเดี๋ยวที่เขามาถ่ายรูปกันลักษณะคล้ายแบบบาหลีอ่ะ
เฮ้ยมีสีฟ้านี่ไง
เออ นี่นี่นี่ต้นทรงต้นไทรเลยให้มาถ่ายด้วย ก็ธรรมชาตินะ นี่ไงเนี่ยบ้านพัก ที่ทุกคนเขาเขาเขาพักกันอ่ะสวยๆอ่ะก็จะอยู่ประมาณตรงนั้นเลยเห็นปะเออสวยอ่ะก็คือถ้าเราเข้าไปประตูใช่ป่ะหันหน้าออกไปอ่ะก็น่าจะเป็นแบบว่าปลายทุ่งอ่ะที่ว่าเขามานอนกันอ่ะนะเออดูสวยอ่ะเออชอบ แต่ว่าถ้าคนที่ว่ามานะคงจะชอบอ่ะ โอ้มันจะเป็นแบบไหนล่ะ โอ้มันจะเป็นปลายทุ่งนี้เลยถ้าเราเดินมาตัวนี้เป็นตัวบ้านใช่ป่ะ เออสวยนั่นแล้วเขาก็มีบ้านตรงนู้นด้วยอ่ะ อ๋อเขามีบ้านพักหลายแบบ ใช่ป่ะนี่แล้วตรงนี้ก็เป็นเนี่ย ที่คนเขามาถ่ายกัน ก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน
น่าจะถ่ายรูปกันตรงนี้เหรอ
เออสงสัย
ไม่เอาไม้เนาะ เออ อ่ะ โอเคหนึ่งสอง
ตรงนี้ก็จะเป็นวิวแบบว่าวิวแม่น้ำแบบภูเขาอะเห็นป่ะหูสวยเนี่ย สวยเลยนะโอ้โหดูดีมากไปเดี๋ยวเราเดินลงไปเดี๋ยวเราจะออกแล้วก็ ไม่มีอะไรนะเพราะว่า อันนี้เราก็มาชมวิวเนาะเออ เราก็มาถ่ายรูป ก็เป็นวิวสวยดี แม่น้ำลำธารเออสวยหมอกเมิกลงอันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นไม้ไผ่หรอเขาคงให้มาคงมาเขียนอะไรอ๋อให้มาถ่ายรูปให้มาถ่ายรูปตรงนี้อะไรแบบนั้นแหละ ไปเดี๋ยวเราไปกันเดี๋ยวเราไปละ มันก็คืออากาศเย็นแหละ แต่มันก็คือแบบว่าออกจะร้อนด้วยอ่ะ เออ แต่ก็สวยนะ แต่ถ้าใครอยู่ที่เนี่ยนะเราว่าต้องสงบสงบหน่อยอ่ะ ไป สวยดีนะ เดี๋ยวอ่างสวรรค์เดี๋ยวถ้าใครอยากมาพักก็มาพักเลยเนาะ แต่เดี๋ยววันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปก่อน